สวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ ทุกคนอยู่ทางบ้านสำบายดีกันบ่ค่ะ ส่วนนางอยู่ก็สำบายดีเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นนางอยู่ก็ขอขอบคุณเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตาม Yuni Isaan in USA เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะค่ะ มา มื้อนี้อั่นมากินส้มบักม่วงนำกัน <laughs> นางอยู่เฮ็ดงานเย็บผ้าแล้วว่างหันนี่นางอยู่ก็เลยอั่นออกมานั่งกินส้มบักม่วงจ้า แต่แล่นเพิ่นล้างถ้วย <laughs> มาจ้ะมาเบิ่งแหน่เบิ่งน้ำนางอยู่เฮ็ดน้ำจิ้มแหน่จ้า น้ำจิ้มปลาหวานเนาะค่ะเนาะ มาเด้อ นี่ เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บกินแก้ง่วงจ้า กินแก้ง่วง <laughs> มาเด้อ ได้บักม่วงอันส้มมาสองหน่วย จ้า ได้บักม่วงส้มมาสองหน่วย หน่วยนี้นางอยู่สิเอามากินส้มอีกหน่วยหนึ่งนางอยู่สิอันเอาไว้ถ้าตำใส่ปลาแห้งเนาะค่ะเนาะ ตำใส่ปลาแห้งกินกับข้าวเหนียว เนี่ยจ้า ได้มาอั่นสองมื้อสองสามมื้อละนางอยู่หันบ่ทันได้เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ จังว่ามื้อนี้คิดอยากไหมจ้าคิดอยาก นั่งเย็บผ้าแล้วว่างหันนี่ <laughs> นั่งเย็บผ้าแล้ว ไอ้ตะแลนมาฉันสิล้างจานให้ว่าซั่นว่า นางอยู่บ่ได้บอกเลาล้างเด้อจ้าบ่ได้สั่งเลาเด้เลาเฮ็ดเอง กินนำกันก็เฮ็ดซอยกันตั่วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> สิมารอแต่ผู้หญิงเฮ็ดก็บ่ไหวเด้ แม่นบ่จ้า กินด้วยกันก็ต้องช่วยกันใช่ไหมคะ <laughs> นี่แหละจ้า แม่บ่รู้ว่าสิส้มหรือบ่ส้มแต่ว่าก็บักม่วงส้มบักม่วงบ้านเฮาเด้จ้าบ่นางอยู่บ่รู้ว่ามันส้มหรือบ่ส้มอันมื้อนั้นนางอยู่ไป อ่า ของเขาสิมีลงวันอันทุกวันพุธเนาะค่ะเนาะ ลีลี่น่ะ ของเขาสิมีลงลงทุกวันพุธแล้วนางอยู่ไปนี่ มันได้อันเขาเจ้าบ่ทันลงของใหม่แหมจ้า ก็เลยได้บ่ค่อยสดมาแต่ว่าก็อยาก <laughs> มาเด้อจ้าเด้อ อืม น้ำลายไหล นี่เด้อแมงวัน เอา นี่จ้า เดี๋ยวอันกินมะม่วงกินส้มแล้วนางอยู่ก็สิไปเฮ็ดงานต่อ ไปนั่งเย็บงาน จังว่าแล้วอันหลายชุดแล้วล่ะ มาจ้า พักยก <laughs> มาเด้อจ้า มาเด้อเบิ่งแหน่มัน โอ้ย เอา เอาแล้ว มะม่วงตนน้ำแล้วจ้า <laughs> ยาได้แห่งมีหน่อย นี่จ้า อืม มาเด้อจ้า มากินนำกัน วางไปนี่ละมีด อืม แหน่จ้า อืม น้ำลายไหล ตอนนี้อันทางนั่งอยู่บ่ายสองโมงเนาะค่ะเนาะ แม่นบ้านเฮาก็สิตีสี่นั่นแหละ โอ้ย กำลังนอนแซ่บๆเด้จ้า ตีสี่ตีห้าเนาะ หวาย บ่ทันอยากลุกเด้ ตีสี่ตีห้านี่ อืม มาเด้อจ้า มาเด้อ อืม อืม แซ่บจ้า อืม แซ่บคักนะ อืม เบิ่งแหน่จ้า เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งแหน่ อืม อืม มะม่วงบ้านเฮานะจ้า บ่อึดบ่อยาก ย่างไปนำบ้านนั่น เห็นดกๆขอก็ได้เนาะค่ะ นำบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ขอเขาเจ้า ขอบ่ได้ก็ลัก <laughs> เว้าเล่นซื่อๆดอก คิดพ้อแต่สมัยเด็กน้อยนะจ้ะ อืม นางอยู่แต่เป็นเด็กน้อยนางอยู่ปีนต้นไม้เก่งเก่งจ้ะ อืม ปีนต้นไม้เก่ง หาลักบักม่วง <laughs> อืม แซ่บคักจ้ะ บรรยากาศดีดีจ้าข้างนอก บ่ฮ้อนบ่หนาว น่ะ น้ำ น้ำก็สำบายสำบาย เดี๋ยวมื้อใดนางอยู่สิลงเล่นน้ำอยู่ <laughs> หลานเพิ่นนั่นถามนางอยู่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นว่าอั่น เพิ่นว่าอั่นยายอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นว่ายายอยู่ อันมีสระว่ายน้ำน่ะว่ายน้ำเป็นบ่ว่าซั่นว่ายน้ำให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ยายายอยู่ก็เลยว่าเออเดี๋ยวมื้อใดสิว่ายให้เบิ่งดอก เพิ่นว่าใส่ชุดว่ายน้ำนำเด้อยายอยู่อยากเห็นว่าซั่นเพิ่นว่า อยากเห็นยายอยู่ใส่ชุดว่ายน้ำว่ายน้ำให้เบิ่งมุดน้ำให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า หรือมีสระไว้ถ้าเบิ่งนั่งเบิ่งบ่ว่าซั่นหลานนางอยู่ก็ได้ <laughs> เป็นหยังสิว่ายบ่เป็นจ้าว่ายน้ำเนาะ อืม เดี๋ยวสิว่ายให้เบิ่ง ว่ายเดี๋ยวนี้ก็ได้ เบิ่งบ่สระว่ายน้ำซื่อๆนั่น <laughs> หืม ลืมโชว์พี่น้อง ดอกไม้นั่งอยู่หลายครับจ้า แม่เป็นเน็บมาอั่นติดผมสวยบ่จ้า สวยโอ้ยป่านนางไม้ โอ้ยใส่เสื้อเซ็กซี่ใส่เสื้อแดงพร้อมได้จ้า อากาศมันร้อน มันแล้ว อากาศร้อนสิได้ใส่สายเดี่ยวใส่เซ็กซี่แล้วเด้ นะจ้า อยากเห็นบ่ลงว่ายน้ำนี่อยากเห็นบ่เดี๋ยวสิว่ายเบิ่ง เด้อถ้าเบิ่งเด้อ พุ่นแล้ว เอาชุดนี้บ่เลยบ่ เอาชุดนี้เลยบ่เดี๋ยวสิว่ายให้เบิ่งเอาบ่ เบิ่งเด้อ สวัสดีค่ะคุณน้ำ ว่ายให้เบิ่งแล้ว <laughs> ว่ายให้เบิ่งแล้วเด้อ <laughs> นี่ล่ะว่ายน้ำนั่งอยู่ เว้าเล่นเว้าหัวไปจั่งซั้นล่ะนางอยู่ บ่เว้าก็บ่ได้หัวบ่ได้ผัวก็บ่ได้ลูกเนาะเพิ่นว่า มันแม่นอีหลีเด้ <laughs> สิคาแต่อั่น หน้าบูดอึ้งตึงอึ้งตึงจั่งหั้นมันก็สิบ่ม่วนล่ะเนาะจ้ะเนาะ ต้องสร้างสีสันเว้าให้มันม่วน ขอให้เว้าบ่ผิดไผก็พอเนาะค่ะ นางอยู่มักม่วนจั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่แรงแล้วมักตัว เห็นนางอยู่เว้าหยอกเว้าหยังซี้เพิ่นมัก เพิ่นว่าเฮ็ดให้ชีวิตบ่ซีเรียสบ่เครียดว่าซั่นอืมจั่งลูกเต้าอั่นเลาคือกัน มายามใดเพิ่นก็ขอบคุณโทรมายามใดเพิ่นก็ขอบคุณเพิ่นว่าคันบ่มีนางอยู่นี่พ่อเพิ่นก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเพิ่นว่าซุมื้อนี้พ่อเพิ่นอารมณ์ดีพ่อเพิ่นแบบใจเย็นหลายอย่างเนาะค่ะเนาะมาพ้อนำนางอยู่ <laughs> นางอยู่หยอก หยอกผู้เฒ่าให้หัวให้ม่วนเนาะค่ะเนาะอืมอืมเดี๋ยวแต่แรกเราสิด่าอยู่อืมเห็นเพิ่นล้างถ้วยบ่แม่นขึ้นไปนอนเว้นเหรอคือใดบุจ้าเว้าก็เว้าเด้อแต่แลนนอนเว้นเป็นเป็นเด้จ้านอนเว้นแทบซุมื้ออืมอืมแซ่บคักจ้ามื้อนั้นเห็นบ่นางอยู่ทำความสะอาดหลังบ้านบ่ทันแล้วอยู่จ้าเพราะว่านางอยู่เย็บผ้านำเนาะค่ะเนาะเวลาว่างนางอยู่ก็ออกมาเฮ็ดงานหลังบ้านโอ้ยงานหลายเด้งานนางอยู่จังว่าวังหันนั่นเย็บผ้าแต่แล่นเพิ่นเลยว่าเพิ่นสิล้างจานว่าซั่นเพิ่นว่าเนี่ยล้างก็ล้าง <gasps> ก็ดีคือกันเนาะค่ะเนาะเห็นเราเฮ็ดงานจั่งซี้เพิ่นก็มาซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จ้ะอืมจั่งกินข้าวเวลากินข้าวกินหยังจั่งซี้เราก็เก็บจานเอง ไปเมี้ยนเองล้างเองหน้าที่เลา <laughs> หือมื้อนี้นางอยู่เนาะลองติดไมค์เบิ่งลูกชายซื้อมาให้ตั้งแต่คริสต์มาสนางอยู่อั่นบ่ทันได้แกะฮอดกล่องลืมเอาออกมาใช้ <laughs> ลืมลืมเลยแหมจ้าตั้งแต่คริสต์มาสจักเดือนแล้ว หลายเดือนแล้ว ยังว่าเอ้ยคิดพ้อว่าซั่นลองเอาออกมาใช้เบิ่งยังบ่บ่ทันได้รู้ว่าเสียงสิดีหรือบ่ดีเนาะค่ะเนาะคันเสียงดีคันใช้ได้ดีนางอยู่ก็สิใช้เด้อบัดนี้ <laughs> เห็นนางอยู่ยามใดก็สิได้ติดไมค์เด้อบัดนี้ <laughs> คันมันเสียงดีเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ว่าอยู่แม่คือบ่ใช้ไมค์ว่าซั่นเพิ่นว่าซื้อมาให้แล้วก็บ่ใช้อืมอืม แซ่บคักแซ่บแน่ อืม พาพี่น้องมากินมะม่วง อากาศดีนางอยู่เลยออกมานั่งหลังบ้านนะจ้ะ เดี๋ยวกินแล้วก็สิไปเย็บผ้าจ้ะ มันสิบ่ได้เงิน เมื่อวานนั่นนางอยู่กับไปเอางานนั่นข้างบ้านนี่มาเฮ็ดอีก เอามาให้นางอยู่ตัดขาให้หกโต นางอยู่บ่ทันได้เย็บให้เพิ่นอยู่จ้ะ อืม นางอยู่แนะนำเด้อจ้ะเด้อ คันผู้ใดเย็บผ้าเป็น คันเฮาไปอยู่แถวละแวกหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งน่ะ พยายามเว้าพยายามคุยคนข้างบ้านเนาะจ้ะเนาะ พยายามแบบว่าเป็นหมู่เป็นพวก friendly บัดนี้อั่นเฮาก็บอกไปว่าเฮาเย็บผ้าเฮาตัดขาเฮาเปลี่ยนซิปเด้อจั่งซี้แหมจ้ะ เปลี่ยนซิปเปลี่ยนยางจั่งซี้ แนวเฮ็ดได้จั่งซี้แหมจ้ะ แก้ทรงเนาะ แก้ทรงแก้หยังเฮ้ย เดี๋ยวอั่นพอผู้หนึ่งเอามาให้เฮาเฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิบอกต่อๆไปนี่แถวอั่นละแวกหมู่บ้านที่นางอยู่พาย่างอั่นพาย่างชมหมู่บ้านมื้อนั้นแหมจ้ะ นั่นล่ะแถวนี้อั่นลูกค้านางอยู่หมดเด้นี่ นางอยู่ได้งานเรื่อย เดี๋ยวก็งานเปลี่ยนซิปเดี๋ยวก็งานตัดขาเดี๋ยวก็งานแก้ทรงนางอยู่ได้เรื่อยจ้าพอได้กินนำฝรั่งนี่ล่ะนะจ้านี่ล่ะหมู่บ้านแถวนี้นางอยู่ได้งานนำเพิ่นหมดจ้าแทบจะทุกหลังคาเรือนพอได้กินอยู่จ้านั่นล่ะอืมอืมอืมมาเด้อจ้ามาเด้อมื้อนี้พามานั่งกินส้มซื่อๆเด้นางอยู่พักยก เดี๋ยวสิไปเย็บงานอีกจักสามสี่ชุดจ้าพอดีอั่นฮอดห้าโมงก็สิได้อยู่ดอกจักอั่นสี่ชุดเนาะจ้ะเนาะคันนางอยู่เร่ง <laughs> ห้าโมงวันนี้นางอยู่ก็สิเฮ็ดกับข้าวแลงเด้จ้าห้าโมงแลงอืมอืมแซ่บคักจ้านะมะม่วงหน่วยหนึ่งเกือบหมดจ้ะอืมคันได้กินบ่อยากเซาเด้แซ่บ เอามันหมดก่อนจ้า มันแพง หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งแพงแพงเด้นี่ บ้านเฮาเนาะถึกๆ หาขอเอาก็ได้ นี่จ้า ยังอยู่ตัดเอาให้มันหมดเด้นี่ นี่แหละจ้า ยังหน่อยๆนึง เดี๋ยวสิกินต่ออยู่จ้า ยังนิดเดียว ค่ะ เอาเนาะค่ะเนาะ กะสั้นมื้อนี้คลิปนี้กะซ้ำนี่แหละค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ